มาดูกันดีกว่า 10 ปริศนาที่น่าสนใจในเรื่องวันพีซนั้นนะครับเกี่ยวกับหนวดดำจะมีอะไรกันบ้างจะมีปริศนาที่คุณสงสัยหรือไม่ไปรับชมกันเลยครับสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับวันพีซทั้งหลายเลยสำหรับวันนี้นะครับผมจะนำเสนอ 10 ปริศนาที่น่าสนใจเกี่ยวกับหนวดดำนะครับที่ยังไม่ได้มีการเปิดเผยและเป็นเรื่องที่แฟนคลับวันพีซนั้นอยากจะรู้ซะเหลือเกินนะครับมีแต่เรื่องน่าสนใจทั้งนั้นเลยเพื่อไม่เสียเวลานะครับอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่อย่างนั้นเวลาผมลงคลิปใหม่ๆมันจะไม่แจ้งเตือนคุณเลยนะครับอันนี้ฝากไว้ด้วยละกันโอเคไม่เสียเวลาไปรับชมความสนุกความมันของคลิปนี้กันเลยดีกว่าเริ่มต้นที่ปริศนาหนวดดำเรื่องที่1นะครับว่าหนวดดำนั้นเป็นลูกเต้าเหล่าใครจริงๆแล้วเรื่องนี้ไม่ค่อย fix สักเท่าไหร่นะครับเนื่องจากว่าวันพีซบางทีแล้วคนที่ยิ่งใหญ่ไข่ทองคำในเรื่องก็ไม่จำเป็นเนาะที่จะมีพ่อนะครับที่มันยิ่งใหญ่ตามไปด้วยแต่ด้วยความที่ว่าหนวดดำเป็นตัวละครที่ค่อนข้างปริศนานะครับเปิดตัวมาว่าเป็นเด็กกำพร้านะครับมือนึงถือมีดมือนึงถือพระแห่ขอแวะนิดนึงแล้วกันนะเอาเป็นว่าเป็นเด็กกำพร้าไม่มีพ่อไม่มีแม่ใช่ไหมสำหรับหนวดดำนะครับแต่แน่นอนนะครับคนเราเนี่ยมันก็ต้องมีพ่อมีแม่ใช่ไหมมันคงเป็นปริศนาอะไรบางสิ่งบางอย่างก็เป็นไปได้นะครับว่าหนวดดำนั้นเป็นลูกเต้าเหล่าใครนะครับแต่ตรงนี้ผมก็ไม่ได้คาดหวังอะไรเยอะจะมีหรือไม่มีนะครับก็เป็นไปได้แต่ถ้าหากมีการเชื่อมโยงเช่นโจรสลัดในตำนานอย่างโจรสลัดร็อกอย่างเงี้ยร็อกดีซีเบคมันก็คงจะเป็นหนึ่งสิ่งนะครับที่ดีงามนะครับ feel แบบว่าเอ้ยหนวดดำนั้นต้องการแก้แค้นเพื่อพ่อของตนเองหรือสานฝันพ่อของตัวเองอะไรก็ได้นะครับมันก็ทำให้เนื้อเรื่องนั้นมีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นแต่ตรงนี้ก็ต้องไปรอดูว่าจะมีความเกี่ยวข้องบ้างหรือเปล่ามาต่อที่เรื่องที่2นะครับทำไมการหนวดดำนั้นถึงอยากได้ผลยามิยามินะครับหรือว่าผลแห่งความมืดซะเหลือเกินแน่นอนนะครับเป็นผลปีศาจเดียวที่หนวดดำนั้นเฝ้ารอและอยากได้มากที่สุดเลยถึงขนาดที่ว่านะครับยอมไปเป็นลูกเรือของกลุ่มหนวดขาวใช่ไหมโดยคิดว่ากลุ่มหนวดขาวเป็นกลุ่มโจรสลัดใหญ่น่าจะมีโอกาสสูงนะครับที่จะได้เห็นนะครับผลยามิยามิเมื่อวันที่เขานั้นนะครับได้พบเจอผลนี้ก็ฆ่าหัวหน้าหน่วยนะครับของกลุ่มโจรสลัดหนวดขาวไปนะครับแล้วก็แย่งชิงพลังผลปีศาจนี้มานะครับจึงทำให้พลังผลปีศาจนี้มันน่าจะมีปริศนาอะไรนะครับที่มากกว่าความแข็งแกร่งนะครับเพราะจริงเราก็เห็นแหละว่าแข็งแกร่งใช่ไหมสามารถเหนือไปกว่าผลปีศาจของเอสได้นะครับหรือแม้กระทั่งนะครับยังสามารถชนะมัลโก้ได้นะครับแต่มันก็ยังดูเป็นเรื่องน่าสงสัยอยู่นะครับมันก็มีพลังผลปีศาจเทพๆในเรื่องทำไมถึงมุ่งตรงนะครับมาเอาแค่ผลปีศาจนี้ล่ะหรือจะมีความเชื่อมโยงหรือเปล่านะครับกับสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีซนะครับตรงเนี้ยมันเป็นประเด็นที่น่าสนใจนะครับซึ่งตรงนี้แน่นอนอนาคตมีเฉลยแน่ๆว่าทำไมกันนะครับผลยามิยามิจึงเป็นผลปีศาจนะครับที่หนวดดำนั้นใฝ่หาซะเหลือเกินมาต่อที่เรื่องที่3นะครับทำไมการหนวดดำนั้นจึงสามารถครอบครองผลปีศาจได้ถึง2ผลคือในเรื่องวันพีซนะครับก็มีการเฉลยนะครับหรือพูดอย่างตรงๆเลยแหละครับว่าปกติแล้วผลปีศาจนั้นนะครับคนนึงจะสามารถครอบครองนะครับหรือใช้ได้เพียงแค่1ผลเท่านั้นแต่ว่านะครับหนวดดำนั้นดันเทพกว่าชาวบ้านชาวช่องเขานะครับพี่แกนั้นสามารถครอบครองได้2ผลอย่างผลกุระกุระนะครับผลสะเทือนที่ได้มาใหม่นะครับแล้วก็ผลยามิยามิซึ่งแน่นอนมันยังเป็นปริศนาในเรื่องนะครับว่าเอ้ยทำไมถึงได้2ผลนะครับปกติแล้วเขาไม่สามารถมีได้ และทำไมกันนะครับหนวดดำถึงรู้ล่ะว่าตนเองนั้นนะครับจะสามารถครอบครองนะครับพลังผลปีศาจได้ถึง2ผลนะครับเพราะปกติตามหลักวิชาการคนอื่นก็ได้ผลหนึ่งเองต้องรู้มาก่อนสิว่าร่างกายของตนเองนั้นนะครับสามารถนะครับหรือมีอะไรนะครับที่มันทำให้เขานั้นสามารถมีได้มากกว่า1ผลมาต่อที่เรื่องที่4นะครับหนวดดำนั้นสามารถยึดครองผลปีศาจของหนวดขาวได้อย่างไรนะครับจริงๆประเด็นนี้เนี่ยมันก็แอบมีเฉลยนิดๆหน่อยๆนะแต่ยังไม่ confirm ก็คือเกี่ยวกับประเด็นนะครับที่ทางด้านของเจ้าซิซ่าคราวนั้นนะครับไปเอาผลปีศาจของสไมลี่โดยการที่ว่าฆ่าสไมลี่แล้วก็วางผลไม้ไว้แถวนั้นนะครับแล้วก็กินผลไม้ตรงนั้นแหละมันจะเป็นผลปีศาจเลยแต่กรณีของหนวดดำที่ยึดครองพลังผลปีศาจของหนวดขาวก็ยังไม่ได้มีการยืนยันหรือฟันธง 100% นะครับว่ามาด้วยวิธีไหนจึงทำให้มันก็ยังเป็นปริศนาที่ยังน่าสงสัยนะครับแล้วก็น่าสนใจด้วยนะครับอาจจะเป็นวิธีแปลกๆกว่านี้ก็เป็นไปได้ซึ่งนะครับก็ต้องรอดูเหมือนเดิมแหละครับว่าจะมีการเฉลยหรือเปล่านะครับเป็นอีกหนึ่งปริศนาที่น่าสนใจจริงๆจะบอกก็ได้นะหรือไม่บอกก็ได้แต่ถ้าบอกเนี่ยมันก็จะเป็นการเคลียร์นะครับแล้วก็ทำให้เนื้อเรื่องนั้นดูสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นมาต่อที่เรื่องที่5นะครับทำไมการหนวดดำนั้นถึงไม่ได้นอนแล้วก็ไม่เป็นอะไรนะครับหนวดดำนั้นนะครับเป็นคนหนึ่งที่ไม่สามารถนอนได้นะครับคือพี่แกนั้นสามารถอยู่ได้ทั้งวันทั้งคืนนะครับโดยไม่ต้องพึ่งสมุนไพรใดๆทั้งสิ้นนะครับโดยการที่ความสามารถนี้เป็นความสามารถพิเศษนะครับในเรื่องก็มีการบอกชัดเจนว่าหนวดดำนั้นนะครับไม่จำเป็นต้องนอนอยู่ได้ตลอดนะครับมีร่างกายนะครับที่พิเศษกว่าชาวบ้านชาวช่องเขานะครับซึ่งส่วนนี้น่าสนใจนะครับเป็นความปกติโดยธรรมชาติหรือนะครับถูกดัดแปลงมาหรือเปล่าเพราะคนปกติมันต้องนอนสิแต่หนวดดำนั้นไม่นอนนะครับและน่าจะเป็นส่วนสำคัญด้วยนะอาจจะมีการเชื่อมโยงก็ได้เกี่ยวกับเรื่องผลปีศาจของหนวดดำนะครับเดี๋ยวเราไปดูข้อต่อไปกันดีกว่านะครับน่าสนใจด้วยเช่นกันมาต่อที่เรื่องที่6นะครับทฤษฎีหนวดดำมี3ชีวิตนั้นเป็นจริงหรือเปล่านะครับก็เป็นเหตุการณ์ที่ต่อเนื่องมานะครับจากการที่หนวดดำนั้นเป็นชายที่ยังไม่ได้นอนนะครับเมื่อยังไม่ได้นอนแบบนี้มีคนสงสัยแหละครับว่าหนวดดำนั้นเนี่ยน่าจะมี3ชีวิตหรือเปล่าด้วยโลโก้นะครับกลุ่มโจรสลัดของตัวเองแล้ว1นะครับและด้วยความที่ว่านะครับปัจจุบันนี้ครองไปได้2ผลแล้วใช่ไหมผลปีศาจหลายคนก็เลยคิดว่าในเมื่อไม่ได้หลับไม่ได้นอนแบบนี้อาจจะมี3ชีวิตในตัวของหนวดดำหรือไม่นะครับซึ่งตรงนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจจึงทำให้ทฤษฎีนะครับหนวดดำนั้นมี3ชีวิตจริงหรือไม่เนี่ยเป็นทฤษฎีที่น่าสนใจเป็นปริศนาหนึ่งเรื่องเลยที่เชื่อได้เลยแหละครับว่าบางทีแล้วอนาคตอาจจะมีการเฉลยเกี่ยวกับประเด็นนี้ก็เป็นไปได้มาต่อที่เรื่องที่7นะครับหากหนวดดำนั้นมี3ชีวิตจริงๆและสามารถครอบครองพลังผลปีศาจได้3ผลผลที่3ของหนวดดำนั้นจะเป็นผลอะไรกันแน่นะครับโอ้โหนี่น่าสนใจเลยเพราะผลแรกนะครับเป็นผลสายโรเกียนะครับอย่างผลยามิยามิผลแห่งความมืดผลที่2นะครับก็เป็นผลสายพารามิเซียใช่ไหมอย่างผลกูรากูราผลสั่นสะเทือนจึงทำให้หลายคนก็เลยคาดหวังแหละครับว่าหรือว่าผลที่3นั้นเนี่ยจะเป็นพลังผลปีศาจสายโซออนหรือเปล่าจะได้ครบนะครับ3สายไปเลยจึงทำให้หลายคนก็เลยสนใจแหละครับว่าไอ้ผลที่3ของหนวดดำนั้นจะเป็นผลอะไรนะครับเพราะว่าหนวดดำนั้นเป็นคนที่ค่อนข้างเจ้าเล่ห์นะครับแล้วก็คิดค่อนข้างรอบคอบอยู่เหมือนกันนะครับการที่เขานั้นจะครอบครองผลปีศาจผลที่3นี้ก็เลยเป็นเรื่องที่น่าสนใจแหละครับว่าพี่แกนั้นจะครองผลปีศาจไหนกันแน่ ซึ่งก็ต้องมารอดูแหละครับว่าจะมีการเฉลยหรือเปล่าในอนาคตนะครับเกี่ยวกับพลังผลปีศาจที่ 3 ของหนวดดำมาต่อที่เรื่องที่8นะครับหนวดดำนั้นมีฮาคิราชันหรือเปล่านะครับโอ้โหอันนี้น่าสนใจอีกเช่นเดิม เนื่องจากว่านะครับฮาคิราชันในเรื่องวันพีซนั้นนะครับปัจจุบันนี้มันก็มีเต็มไปหมดแล้วใช่ไหมและยิ่งจักรพรรดิแต่ละคนนั้นก็มีแทบทุกคนเลยนะครับหนวดดำเป็นคนเดียวเท่านั้นในเหล่าบรรดา5จักรพรรดิที่ยังไม่ได้มีการเปิดเผยเลยครับว่าพี่แกนั้นมีฮาคิราชันหรือเปล่า จึงทำให้ถ้าพี่แกไม่มีมันก็จะแปลกๆใช่ไหมแหละครับก็เลยเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เป็นปริศนาที่รอวันเปิดเผยแหละครับว่าอนาคตนั้นเราจะได้เห็นฮาคิราชันของหนวดดำหรือเปล่า มาต่อที่เรื่องต่อไปนะครับเรื่องที่9นะครับหนวดดำนั้นรู้ความลับเกี่ยวกับจอยบอยหรือวันพีซหรือไม่นะครับแน่นอนอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆในเรื่องวันพีซเพราะดูอย่างไคโดก็ดูว่าน่าจะรู้นะเกี่ยวกับความลับของวันพีซหรือแม้กระทั่งจอยบอยและหนวดดำคนที่ศึกษาประวัติศาสตร์ขนาดนี้ และมีการเตรียมพร้อมมาอย่างยาวนานนะครับเกี่ยวกับการล่าสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีซเขานั้นจะรู้เรื่องราวเกี่ยวกับจอยบอยหรือไม่นะครับและเรื่องราวที่เขารู้นั้นจะมากกว่าคนอื่นในเหล่าบรรดาจักรพรรดิหรือเปล่า เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับและผมเชื่อว่าหากรู้จริงๆนะครับน่าจะเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้หนวดดำนั้นนะครับก้าวไปมากกว่าชาวบ้านชาวช่องเขานะครับอันนี้ยังไม่รวมเกี่ยวกับว่าหนวดดำนั้นสามารถอ่านโพนิกิฟได้หรือเปล่าด้วยหรือไม่ เพราะว่าก็เป็นหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจในเรื่องวันพีซมาต่อที่เรื่องที่ 10 เรื่องสุดท้ายนะครับบาดแผลที่ใบหน้าของแชงคูดนั้นในวันที่เกิดเหตุเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เพราะแน่นอนนะครับในตอนนั้นหนวดดำยังเป็นเพียงแค่โจรสลัดธรรมดาเท่านั้นนะครับทำไมกันในตอนนั้นยังสามารถสร้างบาดแผลกับแชงคูดได้ และการสร้างบาดแผลในครั้งนั้นนะครับมันมีเหตุการณ์อะไรกันนะครับทำไมทั้งสองคนนี้จึงเกิดเรื่องเกิดราวกันนะครับซึ่งเชื่อว่าเป็นปริศนาที่สำคัญเลยนะครับและการที่แชงนั้นปิดบังเรื่องนี้เอาไว้ตั้งนานเกี่ยวกับบาดแผลของเขานั้นนะครับผมว่ามันก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆ ที่อาจารย์โอดานั้นนะครับน่าจะเฉลยในอนาคต และก็เป็นปริศนาสำคัญที่แฟนคลับวันพีซนั้นอยากจะรู้ด้วยเช่นกัน ก็ทั้งหมดนี้นะครับเป็นปริศนาก็ทั้งหมดนี้เป็น 10 ปริศนาวันพีชนะครับที่แฟนคลับวันพีชนั้นอยากจะรู้ซะเหลือเกินและรอนะครับให้อาจารย์โอดานั้นเฉลยนะครับซึ่งผมเชื่อว่าเป็นปริศนาที่สำคัญเนาะและหลายคนนั้นนะครับก็อยากจะรู้จริงๆ และเพื่อนๆคิดว่ายังไงกันบ้างครับปริศนาเหล่านี้นะครับน่าสนใจหรือไม่ก็ลองคอมเมนต์มาข้างล่างนี้ได้เลย และเหมือนเดิมหากใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage นะครับสะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ